แดง ขี่รถหูจักว่าขี่รถบ่
ขี่รถ
พอถอยบ่ถอยมาพอ
อืม
เอาคันว่าถอยมาสิไปได้ มันก็ต้องถอยถอยใช้รถนะ รถแดงพอกับพักกันไปเบื้องทาง มันก็ต้องถอยถอยออกมาถอยออกมา มันก็จะเดินหน้าไปได้ การทางทางเดินหน้าว่าได้ พอกับแพงชุดพอเนาะ พอกับใช้ให้มันสมศักดิ์ศรีแล้ว ขี่รถแดงก็ได้ ใช้เสียไหมเข้ามา รอรอไป
ไปเขาก็ได้ละปู
เอากระถอยดากค่ะตัวผู้ใดจะถอยไปข้างหน้า แม่นว่าถวาย
แม่น
ถอยดาก
ออกความคิดเห็นหน่อยสิ
บ่พ่อ
ถอยดาก
อันถอยมาฮอดไสล่ะพ่อ
ถอยออกมาจากตัวว่าถอยออกมามันสิออกได้ทั้งหน้ามันออกว่าได้
ถอยมาฮอดทางไข่มดแดงติปู่
ดากดากเขาสุดเลยบ่ปู
เอาก็ถอยชุดทางตัวว่าถอยชุดให้อะไรสิเรื่องไร ถอยแล้วก็ตรงไปเลยตรงไปเลยคนนี้ถอยแล้วก็ตรงไปเลย ว่าต้องรอบโค้ง จะไปหารอบโค้งมันอันตราย ไปทางตรงเลยว่ะ ตรงเด้งไปเลยตรงเด้งไปเลย เอ้าพอลืม ลืมเบิ่งค่าย มันขอปอเบิ่งแล้ว
สวดสวด
ข้าแต่เราเห็นมาลืมค่ายค่ะ ใช้ครบว่ามือเออค่ายแดงค่ายยืด ใช้ครบแล้ว ใช้ครบสิบเก้าบาทถือว่าถูกต้องเห็นไหมเสียงดังฟังชัด ครบอีหลี เพราะมันครบอีหลีไม่ครบอีหลี ครบอีหลี ครบสิบเก้าบาท ครบแท้แน่นอน แม่หนังยิ้มเรารวยสงสัยหนัง
ลูกเขียนถูกบ่ปู่ ตัวลูกเขียนนี่ถูกบ่ถอยน่ะ
โอ้คุณน่ะสงสัยถอย
ครับ
ก็ถือว่าถึงได้หรือเปล่า
ถึกแดงอยู่
คักแน่เนาะ
ตัวตัวสาม
อยากหัวไรพอ
ครับ
เข้าใจแล้วพอคำว่าถอย มันคือฉลาดห้านั่งคือว่า
อยู่นำปู่โดนเด้
เออ มันคือเรื่องฉลาดได้เรื่องแล้วรวยไง
ครับ
และกี่ว่าฉลาดกว่า
ครับ
เดี๋ยวนี้เริ่มฉลาดขึ้นเนาะ
ครับ
เริ่มหูจักคว่ำขึ้นเนาะหูจักถอนหูจักคืนเนาะ พักแน่เนาะ พักแน่พักแน่พักแน่ จังไรกับขี้ขั้นแดงไปคือเก้าน่ารัก พอจะว่าเล่นละครไหนว่าจัง เอาพอว่าได้เล่นละครนี่ล่ะ ว่าได้เล่นละครหรอพอว่าความจริงความจริงความจริง พูดความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตายอืม อาหารการกินว่านี่ป้าที่เขาป้าที่เขาป้าที่เขาผู้ใดมาว่าแท้ผู้ใดว่าเอี่ยมเนี่ยแท้
เกวันครับเอี่ยม
แกงแกงแกง ครับ เอาเงินเหงาตัวตัวตัว
อืม
เอาอีกจักโบกก็มา
เนื้อบ่ดำเลยปู่
เที่ยวระบบเที่ยวระบบเที่ยวระบบ
มื้อนี้มื้อนี้บ่ดำเลยค่ะปู่
เนื้อบ่ดำบ่ได้เผานี่ยิ้มมารวยบ่ได้
กินเที่ยวระบบใครคือว่าได้กินเนี่ยข้าวกำ ถือว่ากินเนี่ยปกติมึง แต่เก้าไม่เนี่ยข้าวกำ
นาคน้อยกับนาคใหญ่ย่างมื้อนี้ปู่
เออพอได้ยินแต่ว่าหนึ่งข้าวกำ เคยได้กินเนี่ยข้าวกำเคยกิน
เนื้อเขาครับ
แต่ว่างวดนี้ไข่แดงสีเหลืองอุ้ยหุ่น
ได้กิน เออ
สีแท้แท้ติดมันจักน้อย
เนื้อข้าวหลามมื้อนี้
จ้า
ว่าที่อยากกินข้าวแรงน้ำพอได้ครูละคน
มาหาเฮียงกับปู่
เขาย่างเคียงห้องให้มีน้ำมันติดดี อืม
อืม
แก้วขมขมค่ะแกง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 เออเขาทาบ่
ขมขมดีบ่ปู่แจ่ว ครับ ยิ้มแล้วรวยเฮ็ดให้พิเศษเลยครับ
เมื่อนี่เขาทาได้ ป้อนเขาปากกา เอาเหรอโอ้พวกแทบและกัดหอรีน <laughs> ขี่ได้ เฮ็ดไปเพื่อขี่แบบเฮ็ดให้เฮาได้เว้าบ่เท่าจักเดียว เท่าแล้วบ่แล้วนักกัดลิ้นจะคอเออว่าท่าน ว่ามันยำเนื้อว่ายำปากจะคอ เออแนวผู้เฒ่าเนาะ
ครับ
กินน้ำกันนะกะท่าไปหมด แต่กับว่ายอมแพ้ได้ เฒ่ากับว่ายอมแพ้ดอกว่าท่านว่า สู้ตายสู้ตายมาดวลกันเลยว่าท่านว่า ดวลแก้วกันไงหัวชักหัวขวาง ดวลแก้วกันหัวชักหัวขวางเป็นนังมันคือเหียตอนหนึ่งเนาะ
เนื้อตอนหนึ่ง อืม
เป็นนังคือเห็ดเหียเห็ดหกแล้ว พอว่า
เหี้ยเฮ็ดหก
กินดีๆก็ได้ เขาเห็ดให้ตั้งว่าหลายอย่าง
อืม
กินน้ำไรกับหกโอ้โหพุ่มว่าเป็นทาง
แนว หนึ่งถึงหก
เฮ็ดจังไรกับหกคือเก่า แม่แต่กินเนื้อกันยังหกเนาะ
อืม
จับจักสิว่าอ่างเขาเฮ็ดอย่าง อ้างแล้วจังทีหลังได้ตอนหนึ่ง รุดมาบาทหนึ่งโอ้ เสียดายเว้ย พ่อว่า ว่าทีไรแค่ว่าสิกินไหว่าว่าสิกินไหว่าพ่อกะวางที พ่อกะไปจ้า มาคุย ก็ว่าสิเขาปากรุดมาอีกอ้อ
โอ้ย หลุดอีกแล้ว
เออ ว่าใจแค่มันพ่อปานกันหกคือเก่า
หกคือเก่าติพ่อ
เอ้า
หก
นางว่านกเข้าช่วงตาแม่ว่าท่าน อืม ปูพูดว่าจากว่าให้ดีหลายเห็นว่าจะขอกลับเป็นคือกัน อืม ท่วงแต่กันอยู่หันล่ะอืม แค่รู้อาหารการกิน ให้จะเริ่มจะเริ่มแล้วลูกเด้อผู้หาให้ผู้ให้กิน ให้ไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หวานจะอืดดูอืดกินแล้วลูกเด้อ
สาธุปู่
เออให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมาให้ไม่อยู่ไม่กิน แคบขาดพยานอันตรายผู้ดวงว่าดีก็ให้ดวงดีซะแล้วลูกเด้อ
จ้า
อืม
ครับ
ให้ได้ทั่วหน้าทั่วตาพ่อเขาจะให้ว่าเจ้าผู้ทุกคน แต่มันแล้วแต่บุญสินท่านเท่านั้นลูก
จ้า
อืม แว่แต่กรรม กันนั่งร่างกรรมให้กันว่าได้แล้วลูกเด้อ
ครับ
กรรมไผเว้นมัน เพียงแต่ถือทุเราเบาบางว่าเท่านั้นนะ สะสมบุญไว้นะลูกเด้อสะสมบุญไว้เขาเอิ้นว่าธนาคารบุญรู้จักธนาคารบุญบ่
จ้า
คือเฮาฝากเงินฝากข้ามไว้ล่ะลูก ยามเฮาบ่มีอีหลี เพิ่นก็ให้เบิกมาใช้แล้วลูกเด้อ
จ้า
เขาเลยเรียกว่าธนาคารบุญ ขั้นผู้ใดว่าสะสมบุญว่าเคยกินว่าเคยทาน ว่ามีไปเบิกเอาน้ำไผ่ล่ะลูก มีคนหายหรือเปล่ารายชื่อแต่ของกับว่ามี
บ่
เบิกเงินแดงปันทันไป ไหนชื่อคุณอยู่ไหน มันเป็นจังสัน มันว่าไม่ชื่อมันก็เอาบ่ได้ดิ มันเป็นจังสันหรอเป็นหยัง ฟังน้ำกันเพิ่นได้ก็คือบ่ได้ กูคือชุดให้ปูแท้ว่าจันว่า นั่นล่ะ บุญคนบ่ทอกัน
ครับ
ต้องทำใจนะลูกเด้อ ว่ามันพอก็อยากให้เด้ พอก็ให้เมื่อชูผู้ทุกคน เพียงแต่ว่าที่เอาได้ว่าได้เท่านั้นนะลูก บางเทื่อบางที่ให้ก็ยื้อว่าถึงนะลูกเด้อเห็นลูกก็เอาว่าได้มือฉันว่าฉันว่า ผู้ละคนเอาได้เช้าเอาเช้า เอามาแล้วก็เฮ็ดเฮีย รักษาบ่กุ ชื่อมาแล้วเขาก็บ่จ่าย เป็นไปจังหัน โอ้ยพอจังนั้นบุญมีแล้วก็กำบังเนาะมันเป็นจังสันนะลูก ได้แล้วก็รุดตีนรุดมืออืม นั่นแหละพ่อก็ได้ว่าชะชมบุญไป พอผ้าเฮ็ดผ้าถางผ้ากินผ้าทาน แบ่งกิน แบ่งท่าน แบ่งใช้ รายรับรายจ่ายแบ่งเติมน้ำมัน แบ่งให้กันกิน คนเฮาต้องหูจักเสียสละแล้วลูกเด้อ เสียสละ ให้ใจไม่ชิ้นไม่ทำ เฮ็ดจังจังสิคืนสิเกินแล้วลูกเด้อ
ครับ
ก็ด้วยบุญบารมีนั่นแหละลูกบุญบารมีของปู่ในเฮาเนาะลูกเนาะอืมคือประทานพรให้เท่าลูก อยากให้ทั่วถึงหมดทุกผู้ทุกคน เพียงแต่ว่าบุญเฮามันมาว่าทัดทอดอืม อดเอาสักก้อนลูกอดเอาสักก้อนอืม เดี๋ยวก็ได้ดอกอืมใจเย็นๆ พอสิผ้าเฮ็ดผ้าฉากไปตลอด
ปู
ว่า
เอฟซีเสียเอกปู
ร่วมสร้างกระดิ่งครับผม
ร่วม
ร่วมกระดิ่งครับ
เจ้าค่ะ
ร่วมทางไปอ้าวมาหลายเด้อปาที่เข้าปาที่เข้าจานน้อยนอน มันคือร่นแท้
หล่น
ระวังวันหกนะลูก
ล่างมันหก
โอ้ลองหกอีกแล้ว
พ่อกันยังว่าให้ระวัง อันไหนมันสี่หก อืม ให้ระวังไว้แล้วลูกเด้อ เออหายไม่ถกไม่หลับไม่ถกไม่หวานหายเงินไหลน่องหายทองไหลมากิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าแล้วลูกเด้อหายไม่อยู่ไม่กินไม่ใช่ หายวิทุกวิยาก ให้วิกรรมไว้เป็นผู้ใดไม่กรรมไม่เว้นก็ให้วิกรรมไปเป็นหอยแขนเขาไปนะลูกเด้อ มีหน่อยท่านไปตามหน่อยลูกว่าเป็นอย่างนะลูกเด้อ
ครับ
การกินการท่านว่าให้บังคับไผ
อะไรล่ะ
พอว่าให้ไปบังคับไผนะลูกเด้อ
เอามาดูที่เสียเอก
อยากเฮ็ดด้วยใจจังพากันเฮ็ดลูกว่าไม่ไผบังคับลูก
โอ้ย
เอาเป้าละ
จองใบนี้นะปู
เป้าละว่าเพียงละ
ปูเป้าใบนี้ให้ในปูเอาใจจานให้ในแม่น่ะ
ใช้ว่างใช้ว่ามันหกบ่
เอาใบนี้ เอาใบนี้เด้อปูเด้ออันนี้ลูกบูซ่านั่นเนี่ยปูเอาให้
หกแล้ว
มันหกเหรอมันหกเหรอเอามาดูสิ
ปู เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เอามาดูสิ
เดี๋ยวจะปูเดี๋ยว
เจอ
พ่อไม่ตาหลังบ่พ่อ
เออ มีตาหลังปูก็รู้เนาะ
แต่ว่าไม่ตาหลังแล้วก็หูจักว่ามันหกคือใบนี้มันแมนว่าของแท้หรือ้ดอก
อาสิจิกอืม โอ ของแท้เลยปูจักหกบ่หกเลยปู
อืม
จักมันงามคักแท้ปูสิใส่
หัวซักหัวของ
เอามาดูทีเอามาดูทีว่ามันหก
เป็นควันทุงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ใส่เป็นควันทุงดีบ่ปู
เอาเป็นขวัญถุงเอามาให้พ่อดูก่อน ใช่มั้ง
นั่นน่ะ
ลืมกด
ว่ามันของแท้ว่า
ของแท้บ่ปู
ว่ามันของแท้หรือของปลอมวะ ให้ตอบปะ
จ้า
ให้ตอบปะ ถูกต้อง
อืม
สาธุ
ถูกต้องแล้ว ทำไมพ่อประทานพรให้เร็วจัง รักแรงนะ ถ้าบุญปั๊บได้ปั๊บ มาได้เร็วแท้พอมาได้เร็วแท้
อืม งามคักแน่เนาะปูใบ
พ่ออยากให้เร็วคือเป็นไง
อืม
มีใครมีปัญหาหรือเปล่า ถ้าใครมีปัญหาพ่อบอกแล้วไปโดดโค้งโดด ขั้นผู้ใดมีปัญหาแม่นวะ
ปู
สงสัยอีกสงสัยอีกอืมพระแม่เนาะอืมด้วยบุญบารมีแล้วลูกเด้อจังใดคือจังใดทางอืมขั้นบ่มีบุญบารมีกะทางวัดทางว่าบ่ได้ลูกมดบุญทางก็มีเด้มดบารมีก็มีเด้
ใบ ใบที่แอดมิน
อืม
ใส่จานเมื่อกี้นะคะ
พ่อที่ทำไปเรื่อยๆพ่อลูกพ่อหลานทำไปเรื่อยๆแล้วลูกเด้อด้วยบุญชิ้นท่านของพวกลูกพวกหลานผู้รังคนนั่งห้องนั่งไห้
ใบที่แอดแอดใส่จานเมื่อกี้นี่ ใบที่แอดใส่จานเมื่อกี้นะคะ
เออกราบไหว้พ่อเออเบิดทวิตุนชาติ
ใบที่ใส่จานนะครับ
อืม
ค่ะ มีแค่เลขหกกับเลขเก้าค่ะ
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอฟซีครับผม
มีแค่เลขหกกับเลขเก้า
ที่หกกับเก้า
แค่นั้น สวยเลย
ก็ให้ระวังหอกก็ไม่รู้เรื่อง
ระวังหกนะคะเนาะ
อันดับของแท้เจ้าหลังอย่าเบิ่งหลายมันเสียสายตา
นั่นเลยดอกปู
เออเบิ่งคักหลายเถาะมันถือทอดอืม
รีสอร์ท
เออมันเสียแสงตาเขาเอออืมผู้รักคนว่าคักเอาแว่นขยายมาเลย
อืม
ป้าท่องเนี่ยก็คือว่าผู้ใหญ่แท้เนี่ยผู้น้อยหลาย
เขียนหกกับเจ็ดเนาะ
ไม่ใช่แว่นขยาย
แต่ว่าข้างบนนี่แหละเขาดู
คักแน่ พ่อไปจอบเบิ่งอยู่ได้ผู้รังคน
มันจำไม่ได้แต่มันมีแต่ ก็เออ
กูใช้แว่นขยายข้างหน้าเนี่ยก็คือผู้น้อยแท้ว่า
มามา
ใช้แว่นขยายเฮ็ดพึ่งบึ้งมาป้าว่าไงคักไงไงเอ้ยหนออย่าแม่ตั้งใจกินกันเด้อมันจะหกใส่ชุดใหม่พ่อไม่ได้นะอืมเออระวังอยู่แล้วทางไหนก็ไม่ให้มันหกใส่เสื้อเพราะว่าระวังหกดูดิระวังมันหกระวังมันเฮียเออมันถือถือเสียงนั่นพอว่าไรวะ
เพิ่นบอกว่าเรื่องเลย
เสื้อผ้าราคาแพงเนาะอืม
อืม
อะไร
พอ
พอมืออื่นได้พอมือฉันวันดีนะพอมืออื่นเออมืออื่นมันจังได้พอวันจังได้พอวันจังคือว่าว่าวันจันทร์พอคือว่าวันจันทร์
อืมจัง
อาหารได้พอทั้งเช้าทั้งแรงพวกน่ะ
ไปต่าง
รู้ทันอยู่นะถวายเนาะ
ต่อไปจะไป
ว่าจะพูดอะไร
จะไปต่างประเทศ
จะไปต่างจะไปต่างประเทศพุ่นล่ะพ่อ
ไปตั้งประเทศไปเอาไข่มดแดงเน่าอีกว่ะ
ขอ ขอค่าน้ำมันไปเมืองลาวเลยเด้อ อันแล้วพ่อไปขอค่ารถไปขอค่าน้ำมันไปเมืองลาวเด้อพ่อเด้อ
เออไปเมืองลาวก็ได้ไข่มดแดงเน่าคือเก่านั่นคักไงไปย่องเขาไปไหนเขาก็ขายของเน่าให้คือเก่า
โอ้ โอ้ย
เพราะว่าว่ามันหนามันนี่
โอ้มัน
เขาไปใช้ถังไว้ดูไหนมันก็เน่าไข่มดแดง
มันเลยเน่าติพ่อ
เน่าคือเก่า
โอ้ยเนาะ
ไปเที่ยวเมืองลาวเขาได้ไข่มดแดงเน่าคือเก่านั่นแหละพ่อกรอบเท่าไรล่ะพ่อเน่าเน่า
เออ
เขากะ เขาเอิ้นอีหยังกะ เขาเอามาโชว์งามงามนั่นแหละแต่ว่าทางใต้เน่าไข่มดแดงเน่าขายจักบาทว่าท่านเขาชวนว่าท่าน
อืม
ผู้ใดวะผู้ใดวะว่าท่านว่าผู้ใดว่ามันเน่าว่าท่านว่า
อืม
มันบวชชื่อๆว่าท่าน
โอ้
<laughs>
มันบ่ได้เน่าว่าท่านถวายน้อยก็ได้ไปย่องเขาก็เก้านั่นไอ้ผู้งาม